บ่าวไก่
ยังอีก
บ้านผู้ใหญ่บ้านน่ะเพิ่นเอาเพิ่นปั๊มต้นมะพร้าว
เออเออ
ไปเอายอดมันมาแกงสู่กินแหน่คือสิแซ่บ
ยอดมันน่ะปุ่มมันน่ะ
แม่น ยอดบักพร้าวเด้อ
เออเออ แกงใส่หยัง
ก็แกงลาวๆเฮานี่ล่ะแกงเป่าๆนี่ล่ะ
เดี๋ยว เอาเอาดอกขายนี่แหละแกงสู้กิน
ฟ้าวไปฟ้าวมาเนี่ยล่ะอย่าไปหาเลาะอยู่หลาย
เออจมไหน มันคือจังได มันอยากกินแกงยอดบักพร้าวช่วงนึงนี่ฮะ โอ้ยเนาะคือแนวอยากที่มันกินอย่างยากนี่เนาะ อยากกินหยังบ่อยากอยากกินยอดบักพร้าว อืม แกงมันอิ่มแกงมันแซ่บ บ่เคยกินจักเที่ย อืมมาอยู่นี่ล่ะกำลังได้กินนี่ล่ะแกงยอดบักพร้าวนี่ โอ้
บ่าวไก่แล้วแกงยอดบักพร้าวแล้วยังเนาะ เอ้า เราตัดก้านบักพร้าวใบบักพร้าวมาหยังเนี่ย เราไปหยังวะ ไปซื้อของบ่เดี๋ยวถามถามเราเราตัดมาหยังเนาะ
มาเด้อแล้วละเด้อน่ะแกงยอดบักพร้าวน่ะ
เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วไปนั่งทานรด
ตัดไป เอาข้าวเหนียวเด้อ
มาแล้ว
ได้มาแล้ว อีหยังเนี่ย
แกงยอดบักพร้าว
ใส่ยอดบักพร้าว
ตรงนี้ดิยอดบักพร้าวก็เจ้าสั่งไปเอายอดบักพร้าวมันติ
แม่น
ก็นี่ดิแต่แกงให้กินเลยดิ
นี่มันใบบักพร้าวเด้เนี่ยบ่าวไก่
ใบจังไดก็ย้อนยอดบักพร้าวนี่นี่เห็นบ่นี่ยอดมันนี่อยู่ปลายมันนี่มันแหลมนี่ ยอดมันนี่ยอดบักพร้าว อุ้ยสั่งอีหยังสั่งน่ะเฮ็ดให้กินแล้วก็ยังยากเรื่องมากอีกอยู่
โอ้ย บ่าวไก่ อันนี้เขาเอิ้นก้านบักพร้าวใบบักพร้าวมันบ่แม่นยอดบักพร้าว บอกให้ไปเอายอดบักพร้าวเจ้าไปเอาก้านมันมาแกงนี่กินยังไงล่ะบัดที่เนี่ย โอ้ย ปึก ความปึกความโง่นี่ยกให้เลยเนาะบ่าวไก่ โอ้ยสอน เบิ่งเนี่ย ให้ไปเอายอดบักพร้าวมาแกง มันก็ไปตัดเอาก้านบักพร้าว ใบบักพร้าว โอ้ยสิกินจังใดล่ะบัดทีเนี่ย ผมบ่เงิดคนเด้เนาะ